สั่นสะเทือนวงการสินเชื่ออย่างต่อเนื่องเลย แม้ว่าจะดูเงียบไปแต่ที่ไหนได้ กระแสเขาเองเนี่ยค่อนข้างแรงไม่มีตก เขาเป็นแอปยืมเงินนะที่ดอกเบี้ยค่อนข้างจะแอบแรงสักนิดนึง แต่ก็แรงอยู่ในกรอบของกฎหมาย ถูกกฎหมายด้วย เพราะว่าได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลัง เลขที่ 156/2560 ก็จะเป็นการยืมเงินฉุกเฉินนี่แหละ ซึ่งให้ได้ต่อคนก็ไม่ได้มากมาย คนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 50,000 บาท ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายกับทุกอาชีพ เพียงแต่ว่าในเรื่องของดอกเบี้ย ถ้ามันดูแพงจริงๆเนี่ย คุณก็ควรจะกู้มาแต่พอจำเป็นก็พอ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ถือว่าเป็นสินเชื่อที่มีความปลอดภัยสูง เก็บข้อมูลเป็นความลับสุดยอด ไม่เช็คบูโร ไม่เช็คบัญชีดำ ที่ชอบมากๆก็คือว่าสมัครผ่านแอปได้ทันที แต่ว่าเพียงคุณมีคุณสมบัติตามนี้นะ ข้อ 1 คุณประกอบอาชีพ ก็จะมีรายได้ประจำก็ดี อาชีพอิสระก็ได้ ข้อ 2 อายุ 20 ปีเต็ม ซึ่งก็รวมอายุคุณกับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ก็ต้องไม่เกิน 65 ปี ข้อ 3 ควรจะมีถิ่นที่อยู่แน่นอน สถานที่ทำงานแน่นอนแล้วก็ติดต่อได้ และข้อ 4 คุณต้องมีโทรศัพท์ที่มันใช้ระบบ Android หรือไม่ก็ระบบ iOS รวมทั้งมีบัญชี Facebook ด้วย และหากว่าคุณผ่านการอนุมัติเนี่ยนะ คุณก็เตรียมเอกสารไว้รอนะ ก็อย่างเช่นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารรายได้ statement ธนาคาร แล้วก็บัญชีธนาคารที่คุณจะใช้ในการรับเงินด้วย แล้วถ้าเกิดว่าหากคุณไม่ผ่านการอนุมัติเนี่ย คุณไม่ต้องเสียใจนะ คุณสามารถทดลองกู้ได้ใหม่ หลังจาก 60 วันไปแล้ว จะบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่ผ่านเนี่ยก็มักจะเกิดจากเอกสารนั่นแหละที่มันไม่ครบ เอกสารที่มันไม่ชัดเจน บางทีข้อมูลเอกสารเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อมูลที่คุณได้กรอกเอาไว้ หรืออาจจะเป็นกรณีอื่นๆก็ได้ ซึ่งคุณสามารถจะสอบถามออนไลน์ได้เลย แล้วเอกสารที่คุณเตรียมไว้ก็ต้องเตรียมไว้เป็นไฟล์ PDF ด้วยนะ ขอแนะนำให้รู้จักอีกครั้งกับแอปพลิเคชัน Worlty ก็มีการอัปเกรดให้ใหม่ด้วยนะ แอปนี้เนี่ยเขาใช้ AI ประมวลผลได้เร็ว คือ 1 นาทีนี้คุณรู้เลย การที่คุณจะผ่านหรือไม่ให้คุณจำไว้นะ การกรอกข้อมูลเนี่ยมันสำคัญมากที่สุด ฉะนั้นใครพร้อมแล้ว มาดูขั้นตอนการขอกู้ซึ่งทำได้เลยนะแบบนี้ อันดับแรกก็ดาวน์โหลดแอป Worlty มาซะก่อน จากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ต่อมาเนี่ยคุณก็กดไปที่ขอวงเงิน แล้วก็กรอกข้อมูลให้มันถูกต้อง จากนั้นคุณก็รอ AI เขาประมวลผล1นาทีเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย เมื่อคุณผ่านแล้วคุณก็แนบเอกสารเข้าไป แล้วก็รอรอเลยนะ รอรับสินเชื่อประมาณ 24-48 ชั่วโมง ในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระ จริงๆแล้วมันผ่อนได้ 2 เดือนหรือ 62 วัน แล้วก็แบบ 15 วันเขาก็มีนะ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วคุณก็รับสินเชื่อไปแบบเต็มวงเงินด้วย อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะคิดแบบ APR แล้วก็ ER ซึ่งก็หมายถึงว่าจะเป็นการลดต้นลดดอก โดยปีหนึ่งเนี่ยคิดร้อยละ 36%คือตาม step ของ Pico Finance เลย สมมติว่าคุณกู้ครั้งแรกนะได้ 500 บาท แล้วก็ส่งไปที่ 62 วัน เดือนแรกเนี่ยคุณจ่ายแค่ 262 บาท ส่วนอีกเดือนหนึ่งที่เหลือคุณก็จ่าย 261 บาท รวมดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายเนี่ยก็คือ 23 บาทแค่นั้น ใครที่เข้าไปยืมเงินกับเขาครั้งแรก เขาจะให้คุณยืมได้คนละ 500 บาท จากนั้นเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะตามประวัติการชำระเงินที่ดี ลูกค้าเก่าหรือว่าคนเก่าที่เคยกู้ ถ้าคุณกู้แล้วส่งหมดแล้ว จะขอกู้ใหม่ก็ทำได้ คือกู้ได้เลยแบบไม่ต้องส่งเอกสารใหม่ด้วย เราจะบอกว่าคุณก็จะได้รับเงินเนี่ยมันเร็วกว่าด้วยนะ คือไม่เกิน 24 ชั่วโมง ใครก็ตามที่อยากจะติดต่อสอบถามเนี่ยทำได้เลยในจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นทำได้ผ่านช่องทางเหล่านี้ตามที่คุณสะดวกได้เลยขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ